เมื่อเมื่อกี้นะตาแรกเราไม่บอกว่าผลเป็นยังไงแล้วกันแต่ว่าตาสองเนี่ย เดี๋ยวโดนอีก <laughs> ใครก็รักก้อยวะมีปะจู ไม่มีใครรักก้อยกันใช่ไหม
เออ รักก้อยอะไรเดี๋ยวตาเนี่ยเอาจริงให้ดูเดี๋ยวแบบจานโดนแน่จานร้องแน่
เหรอ เออ เอาดิ เริ่มดิ เริ่มเลยไง มา เริ่มก่อนไปจั่ว เฮ้ย ของจริง <laughs> ประเดิมเลยแล้วกัน
ทำไมมือเน่าทุกตาเลยอ่ะ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงเรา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 เหลี่ยมนะเราเหลี่ยมนะ มา Couple of Ace ฮึบ โอ้ถามจริง
บอกว่าจานเมื่อกี้มันแบบเป็นคลิปจานไงก็เลยต้องแบบให้ให้จานโจหน่อย
โอเคมิดจัดละกันแล้วก็หมอบการ์ดไว้ จบ turn แค่นั้น มาดิครับ
โอ้ได้ของดีอาจารย์จานโดนเนี่ย
ใช่หรอใครใครเขาแบบใครเขาโดนไม่มีนะในสารระบบเนี่ย เฮ้ยมีการหมอบเกิดขึ้นหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยงั้นขอเปิดใบนี้ด้วย
เอ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้อันนี้เลยเหรอ
นี่ไง ใช่ lucky ไง lucky chance ฮึบ ฮ่าฮ่า
เฮ้ย
ฮ่าฮ่า
อ้าวอ้าวทำไปทำไมอ่ะ
ฮะ เกินคนนี้รีบเกินทุกคนจัว เฮ้ยมาวะ มาแล้ววะของจริงอันนี้ของจริงจูนี่พูดจริงนะนี่แบบของจริงนะเป็นหนึ่งในการ์ดที่พี่แบบทำคลิปไว้ล็อกบอร์ดอีกฝ่ายในคอนเทนต์ด้วยเออ
เออ เฮ้ยโกงเหรอใส่การอะไรมา
ไม่บอกไม่บอกแต่แต่เดี๋ยวพี่จะโชว์ออกหวยอีกรอบหนึ่งใครบอกพี่รักก้อยวะ ให้พูดใหม่ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ให้ทุกคนแบบพูดใหม่ นี่เลย หัวตึงๆแล้วก็จั่วไปด้วยเด้ lucky lucky chance จั่วดิ
เฮ้ ย
ไป one per chain ไป เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ ฮะ
โรตอนบลัส
โฟตอนบอส
ทุกครั้งที่มีเอฟเฟกต์ทอยเหรียญถ้าออกหัวจะได้เอฟเฟกต์ตามนี้
ไม่ได้ เฮ้ยจริงวะเนี่ย
ใช่
อ้าวอย่างอ้าวอ้าว
จานจะโดนยิงฟรีห้าร้อยไงล่ะ
ห้าร้อยต่อหนึ่งจั่วเหรอ
เออเธอละครั้งมันกดได้ไม่ไม่ใช่หนึ่งจั่วมันจะเป็นหนึ่งหัว
ไม่พี่มีหนึ่งจั่วไงถ้าหัว เดี๋ยวพี่จะโชว์ออกหวยอีกรอบหนึ่งใครบอกพี่รักก้อยวะ ให้พูดใหม่ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ให้ทุกคนแบบพูดใหม่
โอ้จะโลกเกินนี่
จบคืน
จานใช้ดวงไปหมดแล้วตั้งแต่ตายที่แล้วเราจานไม่เหลือแล้ว
โอ้โห เฮ้ยเด็กมันยิ้มแล้วทุกคนไม่ได้หรอกนะเอฟเฟกต์ทัวร์ออฟดูม
เฮ้ยไม่อยากให้แบบ normal summon เนาะ และจานก็ใช้เอฟเฟกต์กับดักตอนทั้งจูแบบเปลืองมากไง ก็โชว์ให้จานดูเลยนี่เป็นไงหัวสองเป็นไง
จริง โอ้โห
เอออีกรอบนะหัวสองเหมือนเดิมไหมเนี่ยวะ
เฮ้ย เวอร์เกินเวอร์เกินโอ้โห
นี่จานโดนลุมตอดนี่ตีเลย
ถามจริง โอ้โห แล้วคือแบบแต่ละตัวนี่คือพลังอย่างตึงเลย จั่วไงคิดว่ากลัวปะ เดี๋ยวเจอการระดับตำยานนะจู
เออ อะไรก็อะไรมีหรอจานไม่มีหรอก
มันลงไม่ได้อะดิประเด็น
แน่นอนดิอยู่จานลงไม่ได้หรอก
ลงตั้งแต่หมอบอะดิประเด็น จบคืนก็ได้
เนี่ยเขาเรียกว่าแพ้ภัยตัวเองเห็นปะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ย เรายังมีต่อว่ะจู เอฟเฟกต์ทำงาน ทอยเหรียญโชว์หัว
จานยังไม่เสร็จอีกเอ้ย
มันเหมือนบังคับกูเลย
แสดงว่า normal summon ไม่ได้ใช่ปะ
ว่ะ ใช
อ่า
่ อะไรครับคุณคุณแบบคุณมีลงแบบพิเศษเหรอจู
นี่ทอยแอนโซ เอ๊ะ ไออีกสักรอบอีกสักรอบ
อีกตัวอีกตัว
ทำไมมันเหมือนเดิมเลยวะ
โอ้โหแล้วคือพลังพี่อย่างน้อยพลังพี่เป็นศูนย์นะทุกคน
โชว์ไงโชว์ไงเออก็ให้จานจั่วไป
มาดีมาดี แบบเบิ่มเบิ่มแหละแบบเบิ่มเบิ่มคือลือ เอาหัวเลยจังหวะนี้ แบบจริง้
โอ แย่ละ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  เอ้า
เออจานเซตแบบกันพันแปดไว้ทำไง
คน คนว่าไงวะ ทุกคนว่าไงวะ เฮ้ยไม่ไม่จริงนะไม่จริงนะมันรั่วรั่วหนุ่มหนุ่มรั่วหนุ่ม ไม่ได้แล้ววะ
เขาเรียกว่าสุรูนานี่
ไม่ได้แล้ววะ สู่รั่ว นี่อะ
เฮ้ยจานทำไรคิดว่าแบบจะใช้ได้ผลเนาะ
เอฟเฟก ได้ได้ผลอยู่แล้วเอฟเฟกต์ของไทม์วิทซาจิทำงาน ทอยเหรียญไปตึงๆไป แล้วเรามาดูกันว่าโจโนอุจิบอยเนี่ยโจโนหมีเนี่ยมันจะเป็นยังไงเอฟเฟกต์ไทม์วิซาจิทำงาน นี่เลยตึงๆไปจังหวะนี้ มาครับหัว ไปจอเวทกันเวลาหัว ฮึบ นี่ นี่ ไอ้นี่ก็ยิงรัวๆจริง
แน่นอนจานก็โดนเรื่อยๆอ่ะ
ทำไมมันโกง จังวะเฮ้ย ไม่เป็นไรเราใช้ขับออฟเอทก็ได้ พอเหรียญเอาหัวเอาหัวเอาหัว
เฮ้ยอีกแล้วเหรออ้าว
ไม่เป็นไร <laughs> มีอีกรอบหนึ่งหวัน
บอกแล้วอย่าใช้ดวงตาที่เลี้ยงหมดเห็นไหมตานี้จานยับเลยเนี่ย
ไม่จริงนะไม่จริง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  อีจอมเวทการเวลา
ทำไมคิดว่าแบบ ทำทำวิชาสองตัวแล้วโหดเหรอ
<laughs> โหดอยู่แล้ว ล่าเริงเลยล่าเริงเลยทำวิสาสองตัวอืมจบเทิร์นจบเทิร์น ล่าเริงวะจู
จัวมา โอ้จานโดนแน่จานโดนแน่ถอยมาดิถอยมาดิเออกับดักสัญญาจานอ่ะเฮ้ย
จริงวะจริงวะ นี่นี่เปิดไปก่อนไปก่อนไปก่อนเปิดไปก่อน ไปก่อนไปก่อนหัวหัวฮึบ
แย่แล้วไงทีนี้เราก็แบบซัมมอนไม่ได้แต่เราก็ยิงฟรีเลย
โอ้
อ่ะเอาหน่อยเอาหน่อย
จริงไงวะ เฮ้ย
เอ
<laughs>
อไม่เป็นไรเปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่ง
เออเออเออหัวหัวไปเออหัวจริงเฮ้ย
เออจานสนามจูเต็มอาจารย์เคลียร์สนามให้หน่อยได้ปะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะ <laughs> ตอนนี้แบบดองดองการ์ดจนอิ่มเหรอ
มันล้นอ่ะ
เออทำไรอะทำไรอะเดี๋ยวทำไรอะเดี๋ยวทำไร คิดว่าแบบหนูจะรอดจากจอมเวทกาลเวลาได้เหรอเอาดี
โอ้สบายจอมเวทการเวลาจานอ่ะแบบโดนเบิร์นยับแน่
<laughs> ไม่เป็นไร เรามีตัวดีอยู่ ลงไปเลยกอสเดสนี่คือเทพธิดาแห่งชัยชนะยังไงล่ะ
อะไรสองใบจาน ถ้าจานทอยออกหัวโดนรอบละพันนะจานจานโดนแน่
การ แม่งขี้โกงจัดเลย <laughs> ไม่เป็นไร ได้ดี
เออก็ทอยหัวมาทอยหัวมา
ได้ดี กลัวที่ไหนกลัวที่ไหนถ้าถ้ากลัวพี่ก็คงแบบไม่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้วพี่คงแบบ ไปไปเลิกเล่นยูกิไปแล้วถ้าแบบมีความกลัวเกิดขึ้นน่ะเราต้องมีอีโก้อิฟดิวะใช่ไหมเราได้ประสบการณ์น่ะประสบการณ์ของพี่ไง
เออ
นี่ไงหัวไปดิ ไป ไม่ด้วยคือแบบท้าทายด้วยไม่เอาก้อยด้วย
หัวอะไรอ่ะ
นี่ อีกที
หัวกล้วย
ห้าร้อยตีก็ได้ว่ะ
กล้าเหรอกล้าเหรอ
What the hell เฮ้ยเด็กมันยิ้มแล้วอ่ะทุกคนมันเอาใหญ่เลย
จานไม่รอดแน่
เด็กมันเอาใหญ่ว่ะมันเอาใหญ่แล้วว่ะ มันเอาใหญ่โอ้โห
โอ้เรียบร้อย นี่เดี๋ยว
ไม่ได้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 
ทอยทอยเหรียญทิ้งการ์ดเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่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 
เอ้ย เออ เออ
เฮ้
การ์ดมันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ย เฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวตั้งตีเว้ยมีเด็กตั้งตีเว้ย
ตีเลย
เออมาดีแบบเบิ่มๆน่ะคือเรือ จัดมาดี
ยาเบ้งั้นทายทายก้อยเลยปะ
นั้นถ่ายก้อยอ่ะ เพราะจูต้องออกก้อยแน่นอนเพราะแบบจูชอบมากก้อยเนี่ย
อ่ะงั้นทายหัว โอ้ อ่ะถอยรอบถอยรอบ
เฮ้ย โอ้โกงเกินโกงเกิน
เอาละครับองค์ละครับ
ว้า อ้าว เอาของจริงของจริง ไปก่อนเลยขับออฟเอสไง นี่ไงฮึบโอ้ ไหวชิว
เฮ้ย เปลี่ยนเปล่าเปลี่ยนโนทอยใหม่เปล่า
ไหวชิว ไม่เปลี่ยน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 ไม่กลัวครับไม่กลัวครับอืมไม่กลัวครับใครกลัวกันครับไม่มีฮะ
นี่แน่ นี่แน่
อ้าวนาฬิกาปลุกดังไง
ก็กดมาก็กดมานาฬิกาปลุกอะ
เออนาฬิกาปลุกดังไงไทม์วิซาจิไง ไปดิกลัวที่ไหนอะใครเขากลัวกันนะโลกใบนี้ เรารอบนี้เราแบบนั่นมั่งดีกว่า เราต้องต้องสงบเสงี่ยมแล้ว ก่อยแล้วกัน นี่ นี่ละ
โอ้ยสงบเสงี่ยมก็มา
สงบเสงี่ยมบ้างช่วงนี้ ล่องไปเลยดิมิดจัดจีไง แล้วก็ตีไงกลัวที่ไหนอะกลัวที่ไหนอะฮึจูฮึจู กลัวที่ไหนละจู
โอ้ได้ใจเกินไปละ
คืนแล้วกันปะ ไหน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 คนแบบว่า นี่ไงนี่ไงก็เอาก็เอาไปดิก็เอาไปดิ
เออก็เอาไปหนึ่งพันเอาไปหนึ่งพัน
ก็ก็กลัวที่ไหนแล้วอืมก็แบบก็ยิงมาดิอืม เอาแล้วจู
อ่ะนี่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 
นั่นมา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  รอบรอบนี้รอบนี้คือแบบว่านี่เลยนะ เอาเอาเอาก้อยนะเอ้ยเอาหัวเลยนะเอาหัวเลยแบบว่าท้าทายมาก
เออมาดิ
เออมาดิ ปึ๊บ
เออ
นี่ไง อ๋อ ไป
โอ้
โอ้ย โอ้ย <laughs>
อีกอีกรอบอีกรอบ
เออ โอ้ขี้โมนะขี้โมนะคนนี้ขี้โมนะขี้โมนะอืม ขี้โมนะอืม ขอหน่อยนะ
เอ้ยอย่า take control หรอ
เออเด็กก็โทรอยู่แล้วจู เด็กก็โทรอยู่แล้วไหนดูดิ <laughs>
เอ้ยไม่ได้ take control take control ด้วยหรอโอ้จัวไม่ได้จัว อะไรวะเนี่ย ก็เอาดิก็เอาดิ
โย จูแบบว่าอยากอยากอยากตัวเย่ป่ะจู
ตัวเย่เหรอจานจะทำไร
นี่ไง
โอ้ยแล้วไงอาจารย์แบบมีการแบบจั่วไอ้การทอยเหรียญนะ
ไอ้นี่มันเธอละครั้งนี่คือแบบว่าต่อเชนวะ มันเธอละครั้งแบบว่าต่อครั้งนี่หว่าไม่ใช่ต่อเชน เท่ากับถ้าพี่ทอยไปแล้วเฮ้ยมันทำลายได้ด้วยดีว่ะ
ใช่
โอ้ยถามจริง อย่างนั้นเราต้องเสี่ยงปะเราต้องใช้เจ้าเวทการเวลาเนี่ยเพื่อทำลายแบบให้อีกฝ่ายมัน activate การ์ดก่อนปะให้ให้การ์ดจู activate การ์ดก่อนใช่ไหม
เออก็ก็ลองดู
โอ้ สิบล้านไอคิว นี่อัมวิซาจิ นาฬิกาปลุกในตำนาน รอบนี้เนี่ย เนื่องจากแบบพี่เป็นคนที่ทุกคนบอกว่าพี่รักก้อยมากๆพี่ก็จะเชื่อในตัวน้องก้อย พี่รักก้อยมากกว่าจูอีกพี่บอกให้พี่พูดจริง
เออก็มาน้องก้อยอ่ะ
มา เออน้องก้อยอ่ะอืม ไม่เป็นไรมีอีกรอบ <laughs> มีอีกรอบว่ะนี่โอ้โห นี่โอ้โห โอ้โห้
โอ
โอ้โห หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบฮะเอฟเฟกต์โอริกามิกอดเดสทำงาน ไปเลยจังหวะนี้ ไอ้นี่ก็ขยันออกบ่อยเหลือเกิน
เหงาเนาะ
ตีก็ดีก็ได้ ตีก็ดีก็ได้ นี่ คิดว่ากลัวที่ไหนล่ะจู คิดว่าพี่กลัวที่ไหนจู
เออ
มาดิจู เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้จูแบบว่าจูเอาแล้วจูจูเอาแล้วจู หมอปั๊บไปจบทืน
เดี๋ยวมาวัดกันตรงนี้เลยดีกว่ามา
มาดิจู มาดิ
เอาดิจานทอยได้หัวจานก็แบบชนะไป
เดี๋ยวเปิดไว้นี้ก่อนเพย์เซฟ
เฮ้ย
ปุ๊บ
อ่าอีกรอบนึงทอยได้หัวชนะไป
อ่ะ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
ค่อนข้างเหงาเลยอะ
ค่อนข้างเหงาเลยค่อนข้างเหงาเฉยวะ เอ้ยแต่แต่แบบจูตีพี่มันไม่เข้านะ ติดแฟรี่บ็อกนะจูแอทแทกเป็นศูนย์นี่คือหายหายเลยนะหายเลยนะ
จริงหรือเปล่า เอ้ยชีวิตมันก็ต้องมีวัดดวงเปล่า
เป็นศูนย์นี่คือหายเลยนะ เออก็มา อุ้ย ลาดบอสนี่ว่ะ
มาเรามาวัดดวงกันดีกว่า
อยากวัดดวงวะ
จานจะขัดจูได้ไหมส่วนจูจะยิงได้เปล่า
นี่ไง
ก็มา
ก็มา มาดิแบบเบิ่มน่ะคือลือ มาดิ
เอ้ยมีสองด่านเนาะ
เออไม่ต้องด้านเอาดิ มาดิแม่เฮ้ย
เออ
โอ้โหถามจริง
ก็มาด้วยครับอย่างน้อย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ว่าชีวิตพี่ป่ะว่าชีวิตพี่ป่ะว่าชีวิต ว่าชีวิตเอ้า
ไม่ตายไม่ตายแต่ถ้าจานกดทอยเหรียญนี้เราจานตุยแน่ทอยเหรียญนี้เราจานตุยแน่
โอ้ เฮ้ยคิดว่าพี่จะกดทอยเหลืออีกรอบวะ
อะไรจานตีมาจานอาจจะเจอของแปลกก็ได้นะบอกไว้ก่อน
ใช่เหรอ
ใช่ก็เห็นการ์ดที่เซ็ตไว้สองใบป่ะยังไม่ได้ใช้เลยเห็นป่ะ
เออเห็นเห็น เออ
เอาไว้เซอร์ไพรส์จานไง
คือแบบว่า ใช่เหรอเหมือนกับหัวหมิ่งปะ
เออแบบจานแบบตกใจเลย
แต่ถ้าแบบเป็นพี่ในสมัยก่อนพี่คงเป็นโรคกลัวการ์ดไปเลยเว้ยจู แต่ถ้าเป็นพี่ในสมัยนี้
ชื่อสมัยนี้มันติดคอนเทนต์ใช่ไหมก็ตีมาตีมา
ตีดิตีแล้วมิจาจิตีแล้วมันคือการบัฟเท่านั้นแหละถ้าไม่ถ้ามีก็เปิดไปแล้ว <laughs> ปิดทางด้วยโอริกามิก็อดเดสไปตีไม่ได้หัวเหม่งโดยตรง นี่เลยโอริกามิบาโตไง วู้
ยังเลย
ไง พี่แบบว่า พี่ตื่นนอนเลยทุกคนพี่เพิ่งตื่นเลยเนี่ยอืมนี่ขนาดง่วงๆนะครับนี่ขนาดง่วงๆนะฮะ คือ ไอ คิว พี่ยังไม่เต็มร้อยเลยตอนเนี้ย
ไอคิวไม่เต็มร้อยจริงเปล่า
เออ
ปกติก็ไม่เต็มอยู่แล้วหรือเปล่านี่เป็นไงนี่โดนโดน
เฮ้ย เป็นไงอาการตอนนี้คือแบบ อึ้งไหมอึ้งในแบบออกหัวพี่ปะวันนี้
เออคือแบบเขาให้เขาชนะไปเขาก็แบบ ยู อาร์ เต็มเด็กขนาดนั้นอะ
โอ้โหไม่เกี่ยว
เดี๋ยวถ้าแพ้เดี๋ยวเสียศักดิ์ศรีไงเออช่องแบบช่องแดงแสนจ้าป่ะเดี๋ยวเสียศักดิ์ศรี
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะอืม ยู อาร์ ไม่ ยู อาร์ พี่แบบว่าพี่มีตั้งแต่แรกแล้วนะอืม
โอ้ยคนบ้าอะไรแม่งครับไอ้เหี้ยไอ้แคนนอนดากอนมาใช้วะรีโวเวอร์แคนนอนดากอน
พี่มีอยู่แล้วอย่ามาใส่หลายพี่พี่แบบพี่มิ้งเนี่ยรหัสพี่ตั้งแต่เริ่มเริ่มแล้วเนี่ยตั้งแต่แบบทั้งทั้งอะไรทั้งจั่วใช่ไหมจั่วลิกิมิก็อดเดสสามใบ ทั้งเวทฟิลแซงจูรี่สามใบ ทั้งอะไรมีแบเรลดราก้อนสองใบใบหนึ่งเนี่ยพี่มิ้งแต่แรกอยู่แล้วใครเขาค้าไม่มี
คุณอย่ามาโจโมนะคะผมเห็นนะว่าคุณอย่าโพสในชุมชนว่าเอ้ยเนี่ยก็เด็ดโอริกามิอ่ะไอการนี้น่าสนใจอ่ะ
ไปขี้โม
อย่ามาขี้โมนะ
ชอบอ่ะชอบอ่ะชอบ
โอ้แล้วว่าวันนี้จานนี่แบบได้เล่นแล้วแบบขำเนี่ยชอบใจไงโอ้คนเนี่ย
ว้ายปะทุกคน เราก็ประมาณนี้แล้วเนาะ Jusia เนาะสองตาวันนี้
จริงๆอะที่จานชนะเพราะในเด็กจูนไม่มีหัวเหม่งเลย
โอ้โห อะไรหรือว่าคลิปต่อไป คุณจะเอาแบบเอา hand trap มาสู้เหรอ เราจะแฮเราจะจัด hand trap มาแบบมามาวัดกันเหรอ
เอ้ยแต่จานเจอแบบ hand trap family อะ
And the Family เฉย ผมบอกผมเชื่ออะไรนะคุณจู คุณน่ะไม่มีหรอก <laughs> คุณไม่มีแบบ full deck หรอก hand trap family ของคุณอะ
เอาละครับ วันนี้คุณถ้าแบบไปเปลี่ยนชื่อมาก็เลยทำให้แบบวันนี้ดวงดีนะ ถ้าใช้ชื่อเก่าเนี่ยป่านนี้คุณแบบเน่าไปแล้ว
โอ้หวานเจี๊ยบโอเคทุกคน ก็ประมาณนี้นะจูนะสองตาเป็นไง ทุกคนว่าไงครับคอมเมนต์กันได้
เนี่ยโอ้โหแบบเขาเขาอิ่มแล้วเขาอิ่มเลยเห็นปะเนี่ยเขาแบบตบเราเสร็จปุ๊บพออิ่มเลย
ทุกคนตอนนี้ทุกคนก็ลองเม้นต์กันได้นะว่าเฮ้ยพี่แบบพี่ตึงขนาดไหนนะใครที่ดูช่อง Jusia อยู่ตอนนี้ก็คอมเมนต์กันได้นะว่าแบบจานหมีตึงขนาดไหน นี่ขนาดไม่เอาจริงนะเนี่ยอืมหมีน้อยยังไม่เอาจริง อ่ะ
เออ
ฝากติดตามด้วยนะครับฝากช่องเด็กเกียนไว้ด้วยนะทุกคนนะ กดไลค์กด subscribe
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เขียนเฉยเขียนได้ไง
กำหมัดไหมกำหมัดไหมก่อนจะจากกันไป ก็นั่นแหละ ที่พูดไปเมื่อกี้ก็ฝากติดตาม แล้วก็ฝากติดตามช่องแดงไว้ด้วย ช่องแดงนี่คือโนหนึ่งยูไอยูยูทูบเจ็ดบาปจริงไหม Jusia โนหนึ่งเจ็ดบาปเอ้ยโนหนึ่งเจ็ดบาปทุยโนหนึ่งยูกิจริงไหมเฮ้ยแต่แต่โนหนึ่งเจ็ดบาปก็ของจริงนะจูไม่ต้องตอบก็ได้แต่ว่าถ้าโนหนึ่งยูกิเนี่ยจริงไหม
อาถามว่าโนหนึ่งยูกิจริงไหมใช่ไหมะ
อืม
จูก็จะตอบว่าวงการขี้โม้วงการแบบกงเล่าก็จันหมีเนี่ย
<laughs> มายังไงก็ฝากช่องแดงๆด้วยแล้วกันนะเป็นโนหนึ่งเจ็ดบาปนะเป็นโนหนึ่งยูกินะนี่คือแบบพี่โนหนึ่งในทุกวงการหรือเปล่านะจูไว้เจอกันในคลิปหน้าใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยช่อง Jusia Channel สวัสดีฮะ
Breaking my limit every fight.
เฮ้ยปิดเด้ปิดเด้